นี่ซอยจังซี่เด้อ
เอาสิติ
เฮ็ดหยัง โอ้
ได้หลายแม่หยี
นี่
ซอยหวาย
ไม่เห็นแล้วเว้ยนี่ตัวอย่างนี่
เอาแม่
เป็นตัวอย่าง
ตัวมันแข้งคน
<laughs>
เลี้ยงลูกว่าไงเด้
โอ้ย
โอ้ยแกโพด
<laughs>
เออ
เอาทิม
นี่ ตอนนี้อยู่กับ แม่เหลิมกับพี่สาวเหลิมพี่น้อง
เอานั่งนี่หญิง
ได้หวายมาแต่สกลค่ะ
ซอยเอา เอาบ่นี่เอา อ่อนๆก็เอาตัวเนาะ
หวายเขาปอกให้แล้ว อ้อมหวายผมเด้อมัน
คนมาแม่มันแข้ง
ใจ
หลายอยู่เด้
ไม่แข็งไหม
พี่ กลัวแล้วนี่
บ่ต้องปน
ไหนเบิ่ง
กลัวกินรถแล้ว
ได้แมงแคงมาพร้อม
เกลือได้ป่ะเกลือแม่
นี่ว่า200
เออทำอะไร
โอ้ ยบ่ได้หน่อยก็จะ
เอาคิดว่าเกี่ยวของไปหาที่ไหนเงี้ยเทเลียเทเลียอยู่
50 บาทหรือกล้าซื้อบ่นี่
เอาใส่ลายบ่เกลือนี่
อุ้ย เขาให้ได้ซ้ำนี้
ถั่วใส่เกลือหรือถั่วใส่หยังใส่เกลือแล้วเนาะ
ใส่เกลือ
ให้เกลือ
ทำเด้เกลือน้อยๆมันสิเข้ม
ใส่ลายบ่ พ่อบ่นี่
ใส่หลายเด้อ
พอ
เข้มเด้อ
<laughs> เหมือนขัวอยู่บ้านเนี่ยกินกันบ่ได้เนาะ
ได้กินนั่น
ก็แซ่บแท้
ตัวหนึ่งกับคำเขาคำหนึ่ง เฮียพี่น้องมาเบิ่ง
หอมแล้ว หอมแห้ง
ของมักเด้อนี่เด้อ มักคัก
เอาคั่ว
เนี่ยต้องเฮ็ดสู้กินเนี่ย
คั่ว
โอ้ยมันแม่ก็บ่เฮ็ดสู้กินเนาะ
เอาก็เฮ็ดสู้แม่กินโอ้ยหอมแท้
บ่ หอมแห้ง
วัน
ใส่ตะไคร้ใส่หน่อยบ่
บ่มันสิพิสูจน์
บ่
ใส่ซ้ำนี้ละ
เฮ็ดเป็นบ่คือ นี่เอาลงนี่
นี่
มื้อนี้ได้เห็ดละโงกมาพี่น้องได้หวายพร้อม
เออ หลายอย่าง
หลายอย่างเนี่ย
พี่เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนเสิร์ฟนี่เราได้เฮ็ดละโงกมาด้วย เห็ดละโงกได้ผักหวานเห็ดขอน
ต่อเป็นห้างเป็นห้างเลยไหมไปซื้อมาอีก
แต่ว่าบ่ได้ซื้อ ต่อเป็นห้างเป็นห้างแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
เออว่าสิซื้อแต่บ่ได้ซื้อ
เออ
เห็นหุ่งบ่ล่ะห้างพุ่น
เห็นคือเก่า
บ่
ห้างละจักบาทอะคะ
นี่หยังห้างต่อ
อืม
บ่เขาเจ้าขายเป็นลูกเขาเจ้าขายเป็นกองเป็น
เอา
อ้าว
กอง
มึงแม่สิเฮ็ดมึง
นี่
วุ่นวายนะ
เป็นหยังฮะ
เอาแก่เนาะ
วันเป็นแต่เฮือนเจ้าเนาะ
เออ เอาเฮ็ดเบิ่ง
เป็นบ่ซื้อเฮือนแต่เป็นความวุ่นวาย
นี่
ทำไม่เป็น
เฮ็ดเลยแม่
ฮะ
เฮ็ดเลย
เฮ็ดเลย
ก็เฮ็ดบ่เป็นคักโพดเนาะ
เอาโซ่ฝีมือเนี่ย
เอาบ่แม่นบ่เป็นมันคนละสูตร แม่นบ่
บ่อนบ่เคยเฮ็ดนี่
ถนัดไม่เหมือนกันโอ้
จักบาทละแม่น
จักบาทก็ปาม
ไว้ถุงละ100
เออถุงละ100
บู๊คือพ่อซื้อแท้
หวาน
ได้หลายเด้
คันแบบยังบ่แก่อั่นซื้ออยู่นะแกนั่นถุงละ80ซ้ำๆกันนี่ล่ะ ได้หลายอยู่
หอมแห้ง
ก่อนทางไหนก็หอมแล้ว
สุกไปสุกไปแล้ว
เนี่ยหั่น
หอมใครอ่ะ
เออสุกแล้วก็เอาขึ้นทำแม่ สุกไปได้ปะ
เรา ให้มี่กินไหมอีกหน่อยก็
โอ้ยก็บ่บาปใช่เบิ่ง กล้องเพิ่นก็บ่โฟกัส มันกำลังจับโฟกัสได้แหม่ มาชิมมึงนะอุ้ยหอมแท้เฮ้ย
เป็นไงครับบ่ กินเบิ่ง
หอมแท้เด้นี่
ฮ้อนตัวออกจากไฟบางอย่างนี่เนาะนั่น
เออหั่น
มันแข้งจิกพี่น้อง
หั่น บ่โฟกัส
เป็นไง เอาเกลือใส่อีกหน่อยบ่
คันข่อยว่าจางบัดนี้อย่าใส่หลายเด้อหยิบใส่เทื่อละน้อย ได้ละเกลือเจ้า
ถามว่าว่าคอนเซนเตอร์วะ ฮะ เอ้ยผู้สาวโทรมาติ
<laughs> นิดนึงนะ
เอาพี่ใส่เอา เจ้าใส่เอาเลย
แม่ความผิดเด้
เอาให้เลยเอายกให้เลยเออ
ก็ใส่เทื่อละหน่อยตัว
ซิมเบิร์กมานี่
ใส่เทื่อละหลายเทื่อเดียวบุดเดียวมันก็ บ่ได้แล้ว
ขันพิษคือเจ้าพิษเด้มือนี่เออ
เออข่อยก็ข่อย
เออ
กินผู้เดียวก็ได้คันมันเข้มมันนะ
นี่
บ่ใส่ก็เอามาออกมาจ้ำเกลืออีกต่างหากก็ได้
ลองดู
มาคักเด้อ
เป็นไง
คือเหงือกเงียบ
หยิบใส่ดูเถอะเนาะ
บ่ถือ ผงฟุงฟิงมีบ่
นี่ดิเอารสดีปะ
โอ้ยบ่ล่ะ
นี่
แม่เห็นบ่
เฮ้ยแค่ปากแค่ปาก
โอ
เออเออ้
ยคือเห็นหมูน้อยแท้
เออเออเออมันโล
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ต้อยหรอวัน
เอา ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อีหยัง
แม่ผู้ใดมาเขาวัด
เอามาแม่มาแม่ มีข้าวเย็นหลายบ่คะน่ะ
บัว
แซ่บบัดนี้รับรองแซ่บ
ชิมมึงไปดู
มาข้าวเดียวมัน
แม่มาซิมึงน่ะ
รับรองว่าแซ่บ นัวขึ้นบักคักเลย
แม่นบ่ มึงรู้ฝีมือขวามีแข้ง
โอ้ภาษาหัวมันแข้งก็จะกันได้
<laughs> บ่มีเขียวนี่ยำแล้วนี่มันว่า <laughs> เพิ่นบ่ถอดแม่นนี่เพิ่นบ่แม่นเพิ่นอยากอายอีหยังนี่ เพิ่นเขียวบ่มี
เบาหวานกินรส
เด็ดแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวเมนูต่อไปเฮาแกงเห็ดละโงก
เอา
แกงเป็นดอกดอกใหญ่จังซั่นเลยติ
อุ๊ย
บ่พาเครื่องบ่มาพาแม่ พาแม่เจ้า
บ่ได้
ยำแข้ง
ยิ้มโซ่ดูยิ้มโซ่ดู <laughs> ยิ้มโซ่กล่องนี่ <laughs>
ผมฟุ้งฟิงคือบนอะไรปะ
ห่วย
หากวนได้
เอา
แต่ว่าจะคว้างอีกเพราะ2 ปีพอแล้ว
เอาสิไปดัดฟันแล้วนี่
ถ้าย้อนอันถอนออก
ฟันออกที่ข้างในสิ ตรงนี้แล้วก็ข้างใน
แถบแห้ง
โอ้นั่งคือคนเราบอก
แบบนี้คือว่าเป็น
วันนี้ เฮ็ดไปเปื่อย
ชอบ
เยอะ พาเห็ดพาเห็ด
จะไหนไปซื้อเอาเห็ดกันนะเอาเสียงใส่
โอ้ย
บุญนี่แหม่มีแล้วนี่แหม่
โอ้ยแม่
นี่ผักหวาน
เฮ็ดหยังนี่
เขาขายเป็นชุดเป็นชุดมากไหม มาหาแต่ยากเลย ให้เลี้ยงขั้นตอนต่อไป
เนี่ย ปาดเฮ็ด
ขออยากในความ
บ่ต่างกันดอกพี่น้องเอ้ย
เอ็กเซสซอรี่แล้วพี่น้อง ครัวเฮาก็อยู่นี่แหละ ไกลเหลือเกิน
บ่ได้เข้าครัวจักเทื่อใด
ลองเบิ้ง เฮ็ดได้บ่
โอ้
นี่
แม่
ใส่เบิดดอกโลดแหล้ว
เฮ็ดสู่ย่ากินกันนะมื้อแม่เฒ่า
ไปเฮ็ดผักไป
มื้อเฮ็ดสู่แม่เฒ่ากินแล้วมื้อ
เฮ็ดหอย
ไปบ้านน่ะ
กินได้บ่น้อย่าเอ้ย
พูดเอากระมัง
เอาอันแกงอันเดียวว่าสั่นมา
เป็นห่วงจังเลย
บ่
อื่นเอาเลย
แม่เขาเอิ้นผักอิหยังก่อนนี่
ผสมแกงเดือน
แม่
ฮะ
ผักอิหยังก่อนนี่ผักออบแอบบ่
เออ
แซ่บกว่าผักติ้วแม่นบ่
แซ่บจ้ะเนาะ
บ่
ส่ำนี้บ่
ของแซ่บด้วยนะ
เออก็คือว่าหาถ้วยหาชามมาใส่ดี
โอ้ย
ใส่หม้อไว้
พี่เด็กกระมังน้อย
ใส่จั่งซี้ใส่เป็นหยัง
อืมนั่น
มองน้อย โอ้ยมันแม่นเห็ดละโงกมันวุ่นเนาะ
แม่น
แม่น โอ้ยกะละมังแม่ก็ได้เด้อ
กะละมัง บ่ล้างติ
คือจังอันบ่ยะแม่ว่ามันคือยังเห็ดอันขี้ไก่เดือนแม่น
เฮ็ดขี้เหลือเลย
เป็นดอกมุมมุมสิ
เอาเห็ดละโงก
ที่สุด
เห็ดละโงกปลูกไหม
บ่
เฮ็ดละโงกน้ำ
เห็ดละโงกน้ำปลาย่างไหม
พระเจ้าปลูกว่านี่
โอ้ยก็เห็ดเชื่อเอาเบิดละซุมื้อนี้มันบ่มีเห็ดป่าแท้ๆดอก
ปาดเครื่องด้วยแน่นผ่าเครื่องเลยแม่
ใส่เห็ดเบิ่งน่ะ
แม่เครื่องบอก
เฮ็ดเป็นตัวอย่างกันน่ะ
วัดเครื่องนึงกับประกันเครื่องนึงกี่แม่
นี่เนาะค่ะ
ควร ลูกไผกับปากปลาแดกปากปลาแดกติ บ่ปากปลาแดกจั่งใด แม่นแม่เพิ่นว่า เว้าเป็นตั้งแต่บ่ทันย่างว่าซั่น
เว้าก่อนย่างได้
เว้าภาษาผู้ไทยกันน่ะเห็ดละโงกก็หยังเห็ดละโงก
เฮ็ดละโงก
โอ้ยดีกว่าเฮ็ดมุนครับกู
อันกระปาดบ่
ใส่
ผ่าบ่เอ้ยอันดอกส่ำนี้บ่หาแต่ผ่าดอก
เฮ็ดบ่
อันนี้ดิ
อ่ะเฮ็ดเดี๋ยวแม่เปียกปลาแดกก็บอกพริกมีอยู่อ่ะหาบอกว่าว่า
เออนั่นล่ะ บักพริกออกมาแล้วบักพริกออกมาแล้ว
ปลาแดก
หอยไข่มีแล้ว
โอ้ยให้คนบ่เฮ็ดครัวจักเทื่อมา เฮ็ดเบิ่งเอาโลดดูดีให้
เรียบร้อย อย่านั่งยองเองกับมือ
มือไผ
มือพีไอข่อย แกงหวายหรือป่นหวายนี่คือมุน
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออกินได้คือเก่าน่ะแซ่บคือเก่า แนวเพิ่นมักนะ
มักหวายบ่
หวายกับหน่อไม้นี่มัก หวานได้ทองคำหมดล่ะ
อ่ะ ใครอยู่ละโงก
โอ้ เฮ็ดเป็นอยู่ตั่วล่ะเนาะ
โอ้ย มาหาย่องอยู่ย่องกินเด้อ
อ้ายย่องอะเนาะ
นี่ สมาแจ๊ปากเปียงบอกเป็นเถอะเนาะ
โอ้ยธรรมดาแหล้วเนาะ
ไข่ดราก้อน
ไข่ดราก้อนดิ
ชอบมาก
ไข่มังกรพี่น้อง เอา เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนแกงเดี๋ยวเริ่มใส่สิแกงให้เบิ่ง
แดงครึ่งแดงครึ่ง
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ซอยครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งเข้าวัด500
ครัวเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ
หัวบ้าน
ครัวแบบบ้านๆนะครับ เรือนก็ เฮ็ดแล้วบ่คักปานใด <laughs> รถแก่มันก็แล่นกายเวินๆ นี่เป็นซิงค์ <laughs> ซิงค์อัน อีแม่ว่าซิงค์เฮ็ดสูงโพดว่าซั่นว่า บ่สูงเลยอั่น หน้าสร้างอัน เราเฮ็ดใส่ข่อยแหม <laughs> เราเห็นข่อยเฮ็ดแนวกินอิหยังอะแม่
มันหวาว่าตะวัน
ได้อิหยังมาน่ะข้าวคั่ว
เอาขัวกับปลาแดก
ข้าวคั่วมาใส่อ่อมหวายบ่
นั่นนี่กัน
ปลาแดกมีอยู่นี่
ตอบตาที่ยังก่อน
อันนี้เขาเฮ็ดในเขาหูดออกแต่ใบมันติ
เดี๋ยวม่วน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 ทิ้งทั้งหมดตัว
ติ เว้าง่ายแท้
ใส่ละทำมาพริกเนี่ย
เอาพริกอยู่นี่
ยุ่งตัวนี้เนี่ย
เอาพัดลมบ่
ตอนตาข่อย ตอนมาเพิ่งก็บ่ว่าอยู่
วันนี้ มื้อนี้
เผ็ดบ่
เอาเจ้าของกินได้บ่ล่ะคันเผ็ด
ใส่ละสากบัน
สากอยู่ข้างล่างพุ่น
เสียแล้วสาก
ทำกับของกิน
ถ้านั่นเกินว่าได้แม่พูด
ฮะ
เสียไก่ออกไปหูจักได้ว่าไก่ออกไปได้ทำตามพูด
โพด
เห็นสากคือว่าพี่เราบ่มีคนมารักษา
ปาดโพดเฟซพร้อมสากเสียคนโพดเฟซน่ะ <laughs> ปาดข้าวคั่ว
คนคอมเมนต์หลายเติบ
วันนี้จะเป็นกับข้าวที่แซ่บที่สุดนะครับ ถึงแม้จะไม่อร่อยก็ตาม
แซ่บอยู่
เข้ามาจังไหน
โอ้ยนั่นเห็นว่าเว้าผิด บ่เด็ดขวดมันอยู่เหมือนพริก มันบ่หอมติ
เอาน้ำยานั่งมาไหมอันนี้ ไอ้บ้านยอง
โอ้แม่ หวาย แกงหวายก่อน แม่สิแกงติ
อยู่บ้านคือแบบ
ปาด
ถ้าเป็นดอกในดอกซ้ำนี้ซ้ำนี้ ใส่เบิดเลยเด้
อืม
กินเป็นดอกเป็นดอกจั่งซี้เลย
เออก็ใส่ติล่ะนั่นดอกซะมัน
อ๋ออย่างว่ามันไง
มันใหญ่หลาก็ โมมลึดโมมลึดโลดแหล้ว
กินคำใหญ่ๆ
ครับพี่
อู
ถ้าพี่สิเด้อ
ลืมบอกนางอีกมาเขาไว้ให้
บ่มาหนึ่ง <laughs>
อินสิว่านั่นว่า
เอาใส่หม้อไหมเนี่ย
สิบ่คำว่า
เออนี่แหละจักหน่อย
นี่เด้หมอนี่นะ
เด็กผ้าบาของเมื่อ
แกงแกง
กินสักวัน อุ่นเขาเย็น มันมีของกิน
เอาไว้ก่อนน่ะ
ใส่อิหยังเนี่ย ใส่ข้าวคั่ว
เขาเบื่อ
ข้าวเบื่อ
เขาเอื้อนเขาครัวเขาเอื้อนเขาเบื่อ
ข้าวเบื่อบ่ได้แช่ติปั่นเอาเลยติ
งั้น
เอาเฮ็ดทันสมัยเถอะวะ
ปลาแดก
เอาใส่ก่อนเลยติปลาแดก
ก่อนไปเนาะ
สูตรนี้ เลี้ยงลูกจบปริญญาได้พี่น้อง สูตรเฮ็ดขาย ได้ขายเทื่อเดียว
โอ้ตะเพ็ดแทน
สูตรเฮ็ดขายได้ขายเทื่อเดียว
มันมีผู้ใดตีได้ล่ะ
เขาก็บ่กล้าตีแล้วเนาะ บึ๊บนี่ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอนตีอยู่นี่
ว่างเขาก็ลุก
โอ้
จับหูเฮาได้เลย
พี่ขวดมันแข้งไอ้ก๊อฟ
เฮดละโงก
ขวดมันแข้งก็มี
คิดว่าเฮ็ดละโงกแท้อยู่
ตากินบ่
แบ่งไปให้ป้าตุ้มบนทุรุงเกียรติกินเนี่ยค่ะ
เอาลุงเกียรติเดี๋ยวใช่
โยกกล้องมาใกล้กันคักหลาย
เอาเห็นแล้วเขาบอกว่าปูสากินน้ำกัน
บ่ไก่อะ สวยกันละ
เออ
ใครอยู่เขาเบิ่งกันน่ะ
กิน
ไม่
แม่น
ยิ้ม
คนหลายกัน
ยิ้ม
แม่เรา
ยิ้มก่อน
บ่มากล้องคือแม่เฮาเด้
นะ บ่คนเขียวว่างยิ้มก่อน เอายิ้มคือบ่เห็นเขียว ใส่หยังแหน่แล้วใส่ปลาแดกใส่บักพริก
ใช่ว่าอันนี้
อิหยัง
ใช่ไม่แข้งว่างำแกง
โอ้ยผู้ใดพาเฮ็ด
บูเสียบ
แกงหวายใส่แมงแคงน่ะ
อืม
แม่นบ่น้อเป็นไดเฮ้ยเป็นไดคือบ่
จักแล้ว
แกงหวายใส่แมงแคงเคยกินบ่
โอ้ใส่หน่อไม้เมียนอยู่
แกงใส่หน่อไม้ก็ว่าแหน่โอ้ยเออแม่นแกงหวายใส่แมงแคง
มันคือกัน เราหลงมันคือกัน
เราจะโยกไปกินคุณ
อืม
กินอยู่พุ่นก็ได้กินอยู่
คนให้มันแล้วแต่เดี๋ยวเราก็ต้อง
แม่น
ใส่เห็ดลงไป แกงไว้ตีแม่
แม่น
แกงไว้ ใส่เห็ดบด
ใส่หมูไข่อยู่บ่
ที่สำคัญต้องใส่หวาย
บัว
บ่ใส่ติ
บ่ใส่โอเป็น
ใส่ผักหวานพร้อมบ่แม่
ใส่แต่แกงเห็ดติ
ผักหวานดีค่ะ
ผักหวานญี่ปุ่นจังใส่
ผักหวานยังไม่ใส่
ใส่ทีหลังตัว
ใส่แล้วก็คน
พอแล้ว
พอแล้ว
หอมนี่
เนี่ยพี่น้อง พาด
พอหน่อยทำนี้ก็ บัวเหรอมันแย่เนาะหายากกว่า
เพีย
แล้วก็จะสิไปต่อยเนาะ
งานแต่แรกที่แรกจริง
เป็นได้ลืม
อันเด็ดผักยังไงวะแม่ว่าบ่ต้องเด็ดมันสีม่วนใส่เบิดเบิดเครื่องไง
พักมัน
ซุปบะเขือ
พักยัง
ผักออบแอบเพิ่นว่า
เออมันแย่ง
ออบแอบ
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ผักหอมแดงจักเดียว
<laughs> จักเลี้ยวพอนะ
เคยแต่ได้ยินชื่อบ่เคยเห็นนี่แหละผักออบแอบนี่
แต่เก่าเฮาใส่ผักติ๋วเนาะ
แม่นแต่เก่าใส่สมผักติ๋ว
อันนี้ใส่ส้มออบแอบว่าซั่น
มันจะเป็นคือหยังเครือสมล่มแหม
บ้านพี่น้องเอิ้นหยังเอา บ้านไทเจ้าเอิ้นหยังนี่
คือว่า แต่ว่าเครือสมล่มก็แม่นสมแซ่บๆเด้ สมไปรวย
อันนี้ใส่ได้เบิดเครือ
ขึ้นเบิ่ง
แต่ว่าผักติ๋วเฮาใส่อัน เฮาใส่เป็นยอดมัน
เด็ดออกหน่อยเนาะเฮ็ดขึ้นเชฟนี่
ว้ายคือสมแท้
มันสมนัวเด้
คุณก่อน
ผมคือมะขามน้อยนี่ว่า
เดี๋ยวสิเอื้อนดอก มันสุกสิเอื้อนดอก
ไว้ทั้งวัดบ่
ส้มเหมือนมะขามน้อยเลย
ก็จะใส่หลายตัวเนาะใส่ปลาแดกขาวตัว
ไอ้จิ้มลงมา
ว่าติแม่ เห็นเหลิมเว้าเก่งจังซี่แม่เหลิมบ่ค่อยเว้าเดะ
เว้าคือกัน
แม่นบ่แม่
ย่านกล้องเพิ่นย่านกล้อง
บ่ค่อยเว้าแต่จมเป็นอยู่
จม
<laughs> จมให้ไผ
ลูกเพิ่นฮู้ก็ด้วยว่าจมหยัง
โอ้ หูสติ โหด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 
รู้จักเบิดบ่รู้จักแต่ความ
โอ้ยตัวปีก
เออ รู้จักหมดไม่รู้จักแต่ความ
โมเมนต์อะมันคิว กินแห้งนะ
ฮะ
คิวหยังไอ้ก๊อฟ
ตัว
โหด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 
ตัวมีปีก
โอ้
กินแห้ง
ใส่น้ำลายติ
บ่นะ บ่หลายซ้ำ
เดือดแล้ว เอา
ฮึบ
ใส่ผักหวาน ชึบ
ใส่คุณตูนำบ่นี่ ว่าจะใส่แกงเห็ดบ่
ชึบ
เอาเอามันมี
เออ
ก็บ่เห็นเครื่อง ยังก่อน
คุณตูใส่น้ำหลัง
เอากันน้อยๆไหมเชฟยังก่อน
เชฟเรียกบ่
เออ
ใส่เลย
เออ
ยังไง
แม่เจ้าสิตื่นแล้ว ไอ้ โอ้
ใส่ผงชูรสไปนี่บ่ทันใส่มาแล้ว
บ่
นั่น
นี่แหละใจความสำคัญมัน
เอาใส่รุ่นหมู
เฮ้ยมันก็บ่เข้า
ปงหมอจังใส่แล้วเนาะ
มันก็บ่เข้าตัวเนาะ รับตารับตา โอ้
คุณแม่อ้องนึงอยู่ผลไหมคะ
มันว่า
ผู้ผงชูรสเพิ่นน้อยหน่อย
ผมสุดตั้งแต่ดำหน้าเนี่ยมันว่า
ฮะ
ตั้งแต่ดำหน้า
ปาดมาใส่ได้โดนแท้
พวกกินเสือเนาะ
หม้อเดือด
เราบ่ค่อยกินผงชูรสเด้
บุกแล้วโอ้แม่บ่ค่อยกินผงชูรส
บ่เปลืองอยู่นี่
โอ้
กินอยู่
พุ่นไปเปลืองอยู่พุ่น
โอ้ น้ำ
ฮะ
นี่ว่าปาม
น้ำเฮีย ฮะ
เออ
อยู่นี่บ่เปลืองผู้บ่เปลืองซื้อรถพุ่นไปเปลืองอยู่
เออ
เออ
วัดเฮ็ดกับเขาวกิน
มา
อยู่พุ่นมา
ญี่ปุ่นดิ
บ่ใส่ของเฮือนนี้ไปใส่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซิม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 
เป็นหุ่นๆแท้เดี๋ยวนี้
หิวของแล้ว
เป็นไง แซ่บบ่
ตัวไม่เหมือนกันเลย
โอ้ขาวใคร
เป็นจังได
แซ่บหรอวะ
มันเป็นจังไดฮื้อหยัง
แซ่บหรอวะ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
บ่พอหรอวะมันเจ๋ ผมไว้แล้ว
ชิมป่ะ
แม่สิแกงเฮ็ด
บ่ซิมเลย เอาเลย มันห่อนกระดอก
นี่ละโงกแม่เฮากล้ากินอยู่บ่
ยังเหมือนเดิม
โอ้ยเป็นยัง
มันเดิมคือหยัง
เป็นหยัง
อร่อย
นี่เห็นละโงกว่าซั่น
เออ
นี่ละโง่มันละ
ใส่ผักอีตูละติ
เนี่ยยังเลยบ่กล้า
ผักอีตูใส่ละติ
ใส่แล้วใส่แล้ว
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นกันหงจังเว้ยสิ
แกงไว้
แกงหวายใส่โชว์หวายสิ
ฝีมือ ฝีมือยายคำ
ยายคำดีโทรรัก
แกงไว้ใส่เห็ดคอน
10 20ถุง10กว่าถุงว่านี่
โอ้โอ้แบบใดน้อกล้องเพิ่นก็ได้
เบิดบ่เลย
เหลือมันเหลืออีก
มันคือหยังมันคือเป็นจังซี่
เออ
มันมีเสือเนี่ยเสือเรื่อง
นี่ละ
พี่น้องเอ้ยโอ้โห
แล้วบอก
เรียบร้อยสบาย
มามามากินข้าวนำกัน ต่อไป
ลูกตัวแกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละโงก
แม่นครับ
คือกันก็
ได้เห็นมาแต่ตลาดสักคนพี่น้อง
เอาหำคู่อุ่นเขา
ปาดหัวทิ้งไข่
เอาเขา พี่ใส่
นั่นดิ
เนี่ยอุ่นเขาข้าวเดียว
เอาหลายว่ากอบอยู่เฮือน
เขาข้าวเดี๋ยวนะ ใส่ตะไคร้ก่อนพี่น้อง
ใส่ตะไคร้
ตำมะพริก
ใส่ล่ะ
ตำมะพริกก่อน
อยู่ได้เหรอ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
บักเชฟใหญ่ จังฟงเสตาพี่
แล้วที่มึงกันนะ
เออ
ยกไปพุ่นบ่ ผสมอุ่นเข่าไปเนาะ
แม่สิอุ่นข้าวติ แม่สิแกงก่อน
ถ้าพี่ใส่ถ้าพี่
แกงก้อนก็ได้ข้าวเดียวห่อนละอุ่น
เด็กแก่ที่แซ่บแท้
ได้ครับเดี๋ยว
ต้องไปจาน
กูอยู่แล้วใส่ปลาแดก
แซ่บหรอวะ
นิดหน่อยก่อนต้องแกงเผ็ดจังหน่อยเด้แกงเผ็ด
เอา
เผ็ดเผ็ดสม
หยิบใส่
ได้บอก
ได้
เสียรสชาติ
เข้าตาซะเนาะ
เอาแกงใส่มาใหม่
เอาบ่ต้องตำแหลกตำพริก
พอบุบบุบ
บุบบุบ
เอาเปิดแก๊ส
บุ
เปิดแก๊ส
เดี๋ยวอีโซ่ฝีมือเองแกงเห็ด
ยังยิ่ง
ปืนนี่ใช้ปืน
พุ่นยังยิ่งอยู่อัน
พุ่นเฮ้ยอยู่หลังกะมัง
ภาคอันนั้นเข้าไปอีก
โอ้จะเป็นเสียงไปดีเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้
จักไผล่ะเสียงอยู่หั่นเจ้าของบ่เห็นเอง
เอาแนวยิ่งมากเปิดติดจังไหม ใส่ตะไคร้บักพริกลงไปแล้วพี่น้อง
อ่า
เกลืออีกหน่อย
เดี๋ยวใส่ออกจากน้ำก่อน
เฮ็ดแนวกินนี่ ขาดเกลือบ่ได้คันขาดเกลือคือ
เอาใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วลืมบอก
เอา
<laughs>
เกลือ
จังสั่นแล้วมันมีเชฟหลายคนน่ะนะ
เกือบได้กินแกงเกลือ
ผู้แม่ใส่แล้วผู้ลูกใส่อีกโอ้ย เกียบมันเคยได้กินเข้มอีกเนาะ
กำลังสิอธิบายหลักการนะว่ามันขาดเกลือบ่ได้เห็นน้ำกินมา
อ่า เพิ่นใส่ไว้แล้ว
เออมันใส่แล้ว
ปลาแดกบ่ทันใส่
อืม
ปลาแดกมันใส่
อืม
ปลาแดกทับพี่หนึ่งใส่เลย
แล้วประเดี๋ยวนี่มาเบิ่งเห็ดเฮา
ใส่เกลือแล้ว
เห็ดโอ้ย
ป๊อดเห็ดตัวเสียบนี่
น้ำออก
ละโงกแท้แม่นบ่แม่
แท้
จักแท้บ่แท้แล้วแม่กล้ากินบ่แล้วแซ่เขา
กิน
อ้อ
ต้องให้ผู้ใหญ่วัดบ่เป็นตัวทดลอง
เดี๋ยวว่า
บ่บาป
เห็ดบาปเพิ่น
ให้ปาล์มนี่เรากินก่อน
ใส่ปลาแดกสักที่หนึ่งครับ
อ่า
นัวๆเลยนี่
อย่าให้มันอัน
บ่เข้ม
เลยป้ายเด้อ
ปลาแดกนี่บ่เข้มเพราะว่าปลาแดก
เด็ดเอาไปใส่ฝุ่นน้ำกัน
เขาจะต้มแล้ว
เออเอา ใส่ปลาแดกแล้ว
เดือดไฟตัว รอให้น้ำเดือดหน่อยนึงพี่น้อง
อืม
น้ำเดือดแล้วเราจะเอาเห็ดลงนะครับ
อ่า
เอาเห็ดลงแล้วก็
เอา
ปล่อยให้มันสุกนิดนึง
ได้กินง่ายบ่เนาะ
ปาด
ปล่อยให้มันสุกข้าวนึง
ปาด บอกนางเหี่ยวทิพเขาผสมมาเนี่ย
แกงเห็ดละโงกในตำนาน
สุกแล้วแล้วก็
อุ่น
เอาผักอันนี้ลงนี่เนี่ย
ผักหยัง
ผักออบแอบบ้าน
ข้อยก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อผักออบแอบ
ผักออบแอบครับผัก
พี่น้องรู้จักบ่ผักออบแอบ
ก็ผักอีตู
สมสมสมคือจังมะขามน้อยนี่
สมไปรวยดีเนาะเขาว่ามันสมแสบดิ
วายอย่าว่าสมแซ่บเขาว่ามันสม
บ่
สมหยีหูหยีตาพุ่นแหล้ว
เดี๋ยว
นี่เห็ดเรา
คุณหลักน้อยๆมา
ผักนี้เขาใส่บ่ โดใส่พร้อมกัน
คุณหลักใส่กล้องผักอีตู
อืม
ใส่พร้อมกันผักคุณตู่
เราใส่น้ำหลัง
ใส่น้ำหลัง ใส่น้ำหลังมันใส่เปิดเสือออกใส่
โอ้ย ทาน้ำเดือดก่อนค่ะ
ทำอะไรบ้าง
เอาบัดนี้
ใส่เห็ดครับ
ใส่ลงไป
ฟงบ่วะ
ใส่ เอามือนั่น
มันนั่น มือยังไม่สิ
แม่น
เอาให้ได้พี่น้องล้างเอาล้างมือก็ได้
ใส่ลงไป เออ ใส่เลย
ใส่เลย
ว้าว เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
กดเดี๋ยวน้ำเห็ดก็สิออกครับ
อืม
จักหน่อย กดลงกดลงให้มันจมน้ำ ขาเห็ดก่อนพี่น้อง
อืม เห็ดละโงกหนึ่งหม้อจุกๆบักพริกสองหน่วยนี่คือหยัง
จุกๆไปเลย เอาบุบบุบ มันคู่กันเนี่ย
เคยซื้อกินอยู่บ่เนี่ยเราโง่ขาว
เดี๋ยวถาข้าวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
กินก็กิน
ไปได้
หมดเลยแล้วพี่น้อง
เดือดแล้ว โอ้
สุดยอดเลยบอกเลย เดี๋ยวคนซิมมึงกันหน่อยกันว่ามันขาดอะไรยังหน่อยบ่
อ่ะ ใส่เบิ่งกันนะ
เพราะว่าแก๊สระเบิดใส่โทรศัพท์เจ้านะคะ
<laughs> โทรแม่ว่าระวังแกระเบิดป่ะนะ ไปได้
ปรุงรสก่อน
โอ้ ใส่ผงเอลซ่าลงไป
ความนัวได้แล้วครับเดี๋ยวใส่แต่สมพี่น้อง
เออ ปาด ห่วย ใส่หลายปานนั้นบ่
อ๋อ แล้วก็
ผักอะไร
ผักออบแอบ ได้บ่ได้บ่
ใส่ซ้ำสมแล้ว สิใส่ซ้ำกันแล้วกับผักติ้วคุณตูด้วย
เดี๋ยว
ผักแมงลักบ่เขาอื่น
แมงลัก เนี่ย
โอ้ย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 หิว
โอ้โอ้โอ้
ชิมดูสิ
อุ้ยอวดตัวอยู่
ใส่เบิ่งกันนะ
เออ
เอามา มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโก้น้ำกัน
ชิมมังกรสม สมบ่
โดยเชฟเหลิม ไปได้ ผสมดิ
เดี๋ยวเลย
ใส่ไปเลย เออ ปิดแก๊สเลย
แซ่บเลย แซ่บเลยบอกเลย เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยปีนั้นยังสิอุ่นเขาอยู่ไหม
เอาดิ
อ้าว ลืม
ลืมเนาะ
อุ่นข้าวเย็น
กระบอกของแตกเนาะ
แก๊สเพิ่น
แล้วไปนี่
เดี๋ยวแล้วไอ้
ไม่เดี๋ยว
เออ
บอกเคียงมาสิครับได้เฮ็ดดีวะนี่ สิซอยเห็น ต้มน้ำใช่ไหม
แต่เบิ่งขอดูหน่อย ขอดูแกงเห็ดของคุณหน่อยป๊
ลวกบ่เออสิลวกอยู่
อุ่นเขาไหมคะ
าดพี่น้อง แกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโก้
ลองมอง
สดน้ำโกโก้
เสียยางอย่างนี้นะ
ขัวแมงแข้ง
ซิมึงบ่
แกงหวาย บ่คันว่าแซ่บแล้วก็เอาเลยตัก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 
สุกกูเหรอ
ห่วย ให้มันสุกได้
โอ้ย ซอยบ่ได้หรอก
ตักเลย หอมแท้
ซอยบ่ได้นี่
คำโอโอ
แม่มาไว้อยู่ มันแซ่บบ่ล่ะปาม
แซ่บเบิ้ลล่ะคันผมเฮ็ดนะ
บอกแบบนี้หมายความว่าจังได เอา
หนึ่งถ้วย
เรียบร้อยครับพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ มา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 
โอ้เห็นยังกินทางนี่ไอ้
ซอยจุซอย
มื้อนี้
เสือเนื้อเสือ
บ่าวเฒ่า <laughs> เฮ็ดสู่กินได้พี่น้อง
มาต่อสอง
อยู่กับบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าเวอร์ชัน2พี่น้อง ป๊าดตาเสียบเฮียงเลย ลวกติบ่าวกับ
เนื้อ เนื้อลวกลวกบ่แม่นเนื้อไหมเนื้อบ่สดไหม
ล้วนเอาเนาะ
ล้วนเอาล้วนเอา
แซ่บๆนำกัน เบิ่งเขาขึ้นไป
ยัง
ลองเว้ากันไหนก็
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
บ่สิภาพว่า บ่าวเฒ่าแล้วจ้ะสวัสดีครับพี่น้อง ฟอนก็บ่าวเฒ่าเลยครับ เอ๊ะอิหยังก่อน
แต่บ่าวเฒ่าก็บ่ค่อยได้เบิ่งเทื่อเดะ
เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พอกับบ่าวเฒ่าครับข้างใน
บ่จัก
channel นี่นะ แล้วก็ว่าสวัสดีครับนี่ครับพอกับบ่าวเฒ่าเวอร์ชัน2ครับเริ่มใช้ channel มาสิ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเถอะเนี่ย ยำจั๊วจั๊วจั๊วเลยบ่าวเฒ่า บ่ทำไม่ใช่บ่ทำ
มันเล่นโทรศัพท์อยู่เรือน
มา แล้วพี่น้อง ปาดลูกไผ่ใส่เขา
โอ้เออเออเออ
นั่น
อันนี้
เอียง
เอาเขาเปียกเอาออกตัวเนาะ
ใส่เขาแล้วเรียบร้อยพร้อมกินมันมานี่
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมรับประทาน
เป็นการอบซาวน่าใด
พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานนะครับ นะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
เขาห่อนๆเขาห่อน
เขาหอนๆบู๊อายทวนๆบู๊ยอบซ่าหนาวนะ
ๆมันเลิศได
ป้าเขาที่หนึ่งมาดิ
หึ เอาที่หนึ่งแล้วเนาะ
ว่า เขาไม่ยา
งาร่อน มาไว้อย่างดี
มาข้าวเดี๋ยว พูดเดี๋ยวมาไป
ข้าวเหนียว
อันนี้เขาเย็นตัวนี้ เอา
กล้องเดียวนี่บ่
ต้องเดี๋ยว ไปแล้ว เป็นเด เป็นคือว่าแสบวะ
อืม
แซ่บป่ะ
มันกินคือออมมีดิ
ได้แล้วครับพี่น้องแกงเห็ดระโงกแกงหวายขัวแมงแข้งเจียวแมงแข้ง ลวกสิ้น <coughs> กินกับบ่าวเฒ่าครับ
ไม่ บ่าวมาเดี๋ยวมื้อนี้
บ่าวเฒ่าก็มา